รอบข้างพลเอกประวิตรมีคนอยู่สองพวก พวกหนึ่งก็คือพวกไม่เอาทักษิณ อีกพวกหนึ่งก็คือพวกเอาทักษิณ มันจึงเกิดความคิดอยู่สองกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคท่านก็ลังเล รวมไทยสร้างชาติ ไล่มาตั้งแต่หัวหน้าพรรค มาจนถึงคนแวดล้อม และสุดท้ายมาจนถึงพลเอกประยุทธ์ แสดงบทบาทการเป็นผู้นำตรงนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะกวาดคะแนนในระบบบัญชีรายชื่อ ของฝั่งการเมืองที่ไม่เอากับ พรรคเพื่อไทย ที่ไม่สนับสนุนพรรคก้าวไกล คือเป็นการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยม พรรคกลางขวาพรรคขวาจนถึงพรรคขวาจัด ให้คิดและโฟกัส ไปที่คนคนเดียว คนคนนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์ คนคนนั้นเป็นคนเดียวที่สามารถจะต่อสู้กับอดีตนายกทักษิณและเครือข่ายทางการเมืองของอดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรได้ และในขณะเดียวกันกระแสของพรรคก้าวไกลยิ่งพุ่งขึ้นสูงมากเท่าไหร่ กระแสนำพรรคเพื่อไทยมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้การเติบโตของ กระแสพรรครวมไทยสร้างชาติยิ่งพุ่งขึ้นสูงมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันเป็นการต่อสู้กันของขั้วตรงข้าม พรรคก้าวไกลก็อยู่สุดของฝั่งซ้าย พรรครวมไทยสร้างชาติก็อยู่สุดของฝั่งขวา ไอ้นโยบายก้าวข้ามความขัดแย้งของพลเอกประวิตรจึงกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกนำขึ้นมาเป็นกระแสในปัจจุบัน พรรคที่แสดง ถึงการจะก้าวข้ามความขัดแย้งจะถูกกระแสของซ้ายสุด จะถูกกระแสของขวาสุดกบ คนก็จะไม่สนใจ พรรคพลังประชารัฐจึงได้คะแนนนิยมจากระบบบัญชีรายชื่อน้อยมากครับ ภูมิใจไทยก็ได้น้อย แม้กระทั่งประชาธิปัตย์ มันจะได้ถึงเจ็ดคนหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะแนนสสในระบบบัญชีรายชื่อ เพราะทุกคนก็จะเทไปพลเอกประยุทธ์หมด ตอนนี้กระแสความนิยมของพลเอกประยุทธ์ ในฝั่งขวาฝั่งอนุรักษ์นิยมมาเป็นลำดับหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ มาเป็นลำดับหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มาเป็นระดับหนึ่งในพื้นที่เกือบทุกภาค คนที่คิดแบบอนุรักษ์นิยมคนที่คิดแบบฝ่ายขวาเนี่ย จะเทคะแนนให้กับพลเอกประยุทธ์ ส่วนคนที่คิดแบบซ้ายคนที่คิดแบบซ้ายสุด ก็จะเทคะแนนให้กับพรรคก้าวไกล นี่ไงครับ สงครามของสองฝั่งนี้ กำลังเกิดขึ้น มันจึงกบพลเอกประวิตร พลเอกประวิตรจึงออกมา จดหมายฉบับที่สิบของแกเนี่ยแกก็โยนไปเลยครับว่าคนที่สร้างความแตกแยกนั้นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินี่แหละ หัวหน้าพรรคพีรพันธ์และคนที่อยู่เบื้องหลังพีรพันธ์ก็คือพลเอกประยุทธ์ นี่ก็โยนไฟให้เลย ท่านทั้งหลายครับ พลเอกประยุทธ์ โดยลักษณะบุคลิกท่าทางของแกเนี่ยแกเป็นคนไม่ยอมคนนะ แกเป็นพลเอก แกจะไม่ยอมให้พวกร้อยเอกหรือพลตำรวจเอกที่ไหน มาตีกินหรือมากินฟรีแกได้แกก็ซัดเลยสิครับ ท่านดู สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไล่เลียงเวลานะครับ มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้น ก่อนที่เขาจะออกมาปะทะกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือความลังเลของพลเอกประวิตร ความลังเลของพลเอกประวิตรเห็นได้ชัดจากสองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือ การอนุญาตให้ไพบูลย์นิติตะวันกับชัยวุฒนาคมานุสรณ์ออกมาประกาศว่าไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งคุณไพบูลย์นิติตะวันนี่ก็ประกาศแล้วเนี่ยแถลงข่าวแล้วเนี่ยว่าปรึกษากับผู้ใหญ่และสุดท้ายก็มาบอกว่าผู้ใหญ่คนนั้นก็คือพลเอกประวิตรในพรรค พลังประชารัฐ ถ้าพลเอกประวิตรไม่อนุญาต ใครหน้าไหนจะกล้ามาแถลงครับไม่มี ก่อนที่ไพบูลย์นิติตะวัน จะออกมา บอกว่าไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ออกมาบอกว่าพลังประชารัฐจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ย คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์มืองานสำคัญอีกคนหนึ่งของพลเอกประวิตรแกออกมาว่าจะจับมือกับเพื่อไทยกระแสมันเลยตก พอกระแสตกพวกฝั่งที่ไม่เอาอดีตนายกทักษิณซึ่งแวดล้อมพลเอกประยุทธ์อยู่ ก็กดดันไปที่ คนที่ไม่เอาอดีตนายกทักษิณซึ่งแวดล้อมพลเอกประวิตรอยู่นะ ก็กดดันไปที่พลเอกประวิตร พลเอกประวิตรก็ยอมเงี้ย ยอมให้ไพบูลย์ยอมให้ชัยวุฒิ ออกมาแถลงว่าไม่จับมือกับเพื่อไทย แต่คนที่ใกล้ชิดกับอดีตนายกทักษิณ ซึ่งแวดล้อมพลเอกประวิตรเหมือนกันเนี่ย รอบข้างพลเอกประวิตรมีคนอยู่สองพวก พวกหนึ่งก็คือพวกไม่เอาทักษิณ อีกพวกหนึ่งก็คือพวกเอาทักษิณ พวกเอาทักษิณนี่ก็ร้อยเอกธรรมนัส สันติพร้อมพัฒน์ วิรัชรัตนเศรษฐ์ อย่างนี้เป็นพวกทักษิณนะ เคยอยู่กับอดีตนายกทักษิณตอนนี้มาอยู่กับพลเอกประวิตร ส่วนพวกที่ไม่เอาอดีตนายกทักษิณไม่ว่าจะเป็นชัยวุฒิไม่ว่าจะเป็นไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่กับพลเอกประวิตร มันจึงเกิดความคิดอยู่สองกลุ่ม ในพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคท่านก็ลังเล เพราะท่านเชื่อ คนใกล้ชิดของท่าน ที่ยืนยันว่าจะเป็นนายกได้ เพื่อไทยต้องสนับสนุนเท่านั้น ถ้าเพื่อไทยไม่สนับสนุน ไม่มีวันที่พลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ กลุ่มที่ไม่เอานายกทักษิณเนี่ย ก็บอกว่าถ้าประกาศไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย คะแนนระบบบัญชีรายชื่อ ของพลังประชารัฐมันจะไม่ได้เลย เพราะคนก็จะแห่ไปเลือกพลเอกประยุทธ์หมด ความลังเลนี้เกิดขึ้น ในพรรคพลังประชารัฐนะครับและก็ลังเล มาโดยตลอดเรื่องนี้ แต่เมื่อสถานการณ์มันออกมา ทั้งไพบูลย์นิติตะวันทั้งชัยวุฒนาคมานุสรณ์ทั้งสันติพร้อมพัฒน์ทั้ง ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าภาพ ความไม่เป็นเอกภาพ ของ พลังประชารัฐมีสูงมาก ถ้าจะเปรียบเทียบ กับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วเอกภาพ ในเป้าหมายทางการเมืองของพรรค รวมไทยสร้างชาตินั้นมีมากกว่า พรรคพลังประชารัฐ คนที่บริหารพรรคเนี่ยเขาก็รู้จุดอ่อนจุดแข็งของพรรคตัวเอง เมื่อพลเอกประวิตรรู้ว่าการจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้ขึ้นอยู่ กับว่า พลังประชารัฐ ได้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อมากหรือน้อย แต่มันขึ้นอยู่กับการสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นนายกจากพรรคเพื่อไทย พลเอกประวิตรแกก็ต้องเลือก ถึงจะถูกด่า แต่ก็ยอม จึงยืนยันว่าจับมือร่วมกับทุกพรรคการเมืองได้ ไอ้คำว่าจับมือร่วมกับทุกพรรคการเมืองได้มันเป็นการพูด ในภาพกว้างแต่รายละเอียดจริงๆก็คือ จับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้ ท่านทั้งหลายครับ และที่ชัดเจนที่สุดว่าพลเอกประวิตรแกเลือกทางนี้ นั่นคือคำสัมภาษณ์ล่าสุดของผู้กองนัทหรือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเรียกกันว่า ตบปากแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเลยเศรษฐาทวีสินไปพูด บนเวทีปราศัย ที่ภาคอีสานจังหวัดเลย ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ ร้อยเอกธรรมนัสหรือผู้กองนัสเนี่ย คนที่เดินงานการเมือง ให้กับพลเอกประวิตรและสร้างสัมพันธ์กับอดีตนายกทักษิณไว้อยู่ตลอดเวลานั้นเนี่ย บอกเลยว่า คิดดีหรือยังที่พูดอย่างนั้น แล้วก็สำทับอีกไปว่า ไอ้คนพูด เป็นคนที่ไม่มีอำนาจ ท่านทั้งหลายเห็นคำตอบนี้ไหมครับ คำตอบนี้มันชัดเจนแล้วว่าเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สอง ของพรรคเพื่อไทย เป็นคนที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย ในการกำหนดทิศทางทางการเมืองของพรรค เพื่อไทย ก็สอดคล้องกับคำพูดของนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ที่บอกว่า หัวหน้าพรรค เพื่อไทยชลน่านศรีแก้วที่ปฏิเสธไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรค พลังประชารัฐ ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่ท่านทั้งหลายครับ เราเป็นประชาชนคนไทยนะ เราก็กินข้าวนะ เราก็รู้ว่า ผู้มีอำนาจตัวจริง ของพรรคเพื่อไทยนั้น มันไม่ใช่ไอ้ที่เราเห็นอยู่ ไม่ใช่หัวหน้าพรรค ไม่ใช่แคนดิเดตนายกเศรษฐาไม่ใช่แคนดิเดตนายก ชัยเกษม แต่คนมีอำนาจตัวจริงมันคืออดีตนายกทักษิณชินวัตร นี่คือความเป็นจริงทางการเมืองเขาจึงไปจับอาการของอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวของนายกทักษิณเนี่ย และลูกสาวของนายกทักษิณก็ไม่เคยยืนยันอย่างชัดเจนแม้แต่ครั้งเดียว แม้แต่ครั้งเดียวครับ พูดชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่นั่นล่ะ แถอยู่นั่นล่ะ เบี่ยงเบนอยู่นั่นล่ะ ไปไหนมาสามวาสองศอกอยู่นั่นล่ะ ถามวัวตอบควายอยู่นั่นล่ะ ว่า จะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ก็ออกอาการอย่างที่เห็นนั่นแหละ คือไม่ชัดเจนทั้งอย่างนั่นคือ เป้าหมายทางการเมืองจริงๆคือพลังประชารัฐ กับเพื่อไทย ถ้าต้องการจะเป็นรัฐบาล เพื่อไทยต้องการจะเป็นรัฐบาลต้องสนับสนุน รัฐบาลพลเอกประวิตรเท่านั้น รัฐบาลอื่น ฝันไปเถอะที่เพื่อไทยจะได้เป็น ไม่มีทาง